สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Soraya Aussie Station นะคะ วันนี้ก็ได้เวลามาปลูกกระชายลงกระถางนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ได้เตรียมกระถางไว้เยอะพอสมควรนะคะ นะคะ นี่ก็คือกระชายที่เตรียมปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อเราได้กระชายมาแล้ว เราก็เอาดินใส่กระถางนะคะ ดินก็คือดินร่วนซุยบ้านเรานี่แหละ มีปุ๋ยคอก มีที่มีกากไม้ เศษใบไม้ ใบตองแห้งอะไรพวกนี้ใส่ไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ได้แล้วก็เอาแง่งปักลงไป เราขุดหลุม ปักลงไปแล้วก็กลบใส่ไปกระถางละสองหัวสามหัวแล้วแต่นะคะ เนี่ยแง่งเนี้ยเขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ เมื่อเขามีใบประมาณแง่งละสามหรือสี่ใบเขาจะแตกกอ เราค่อยแยกต้นนะคะ ตอนนี้เราหัวปักลงไปก่อน เนี่ยหนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นก็ว่ากันไป พอเขาออกใบเป็นสามสี่ใบแตกกอ เราค่อยมาแยกกออีกครั้งหนึ่ง ก็คือตอนนี้เราเอาลงลงปลูกก่อนเสร็จแล้วก็กลบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะได้ไม่ลืม กลบเลย หัก หักแต่ไม่เป็นไรนะคะเนี่ยค่ะ หน่อเขาก็มีพร้อมเกิด ปักลงไปเลยจ้ะไม่ต้องคิดเยอะ เดี๋ยวเราค่อยมาแยกอีกทีหนึ่ง น้ำกระชาย ทำน้ำกระชาย ทำอาหาร คืออร่อยค่ะ กลิ่นเขาจะหอมมาก ดับกลิ่นคาวได้ดีนะคะ พวกปลา พวกปลาไหล พวกหมูเนี่ย ผัดเผ็ดหมูป่า ผัดซีฟู้ดพวกเนี้ยกระชายก็รักษาโควิดได้ด้วยนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ใส่ไปเลยจ้ะ ไม่ต้องคิดเยอะ แล้วก็ดินกลบแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เอาน้ำรดตาม เดี๋ยวมาดูให้เสร็จ ซึ่งมีเยอะพอสมควร ดินจะดีจะมีใช่ไส้เดือนนะคะ มีไส้เดือนมี เศษ มูลสัตว์ เศษใบไม้เนี่ยเหมือนพวกเนี้ย จะมีมูลสัตว์มูลวัว ขี้วัวขี้แกะขี้แพะก็ว่ากันไป ถ้ามันเล็กเกินเราก็ใส่หลายๆหัว เนี่ยค่ะ ประมาณนี้แล้วก็เอาน้ำรดนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทำต่อนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูเป็นครั้งต่อไป เมื่อเขางอกแล้วก็ เดี๋ยวจะดูการแยกต้นแยกหัวแยกกอว่าแยกยังไง ก็คือเราไม่จำเป็นต้องมีเยอะก็ได้ค่ะ ถ้าเรามีประมาณ สองถึงสาม กิโลเราแยกเราจะได้ประมาณ สามถึงสี่ ไร่นะคะ ทำไป ทำได้ทำขายทำไว้กินทำไว้ทานไว้รักษาตัวเอง โรงพยาบาลหรือ ยาที่เขายังไม่มีวัคซีนแล้วก็ใช้สมุนไพรไทยเรา มีกระชายมีมะกรูด มี ตะไคร้พวกเนี้ยเราต้มแล้วก็ดื่ม หรือว่า อ่าเหมือนอบซาวน่าค่ะ เราต้องดูแลรักษาตัวเราเอง สมุนไพรไทยนะคะใช้ได้ ปลูกไว้นะคะปลูกไว้ติดบ้านติดสวนนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะโชคดีมีความสุขค่ะรวยๆทุกคนจ้ะบ๊ายบาย